สวัสดีครับ เอ๋ทรูแมนนะครับผมวันนี้เอ๋จะมาแนะนำในสินค้าของกลุ่มของยาคุมฆ่าหญ้านะครับผม ถ้าเกษตรกรท่านใดครับมีปัญหาของลิเกนะครับหรือพุ่มพวงนะครับผมหรือข้าวนกนะครับหรือดอกขาววันนี้เอ๋จะมีสินค้าของบริษัทครับมาแนะนำนะครับผมคือตัว คุมค่านะครับบิวโลคอร์โพวานิลนะครับผมตัวนี้ หนึ่งขวดนะครับได้ห้าไร่ แล้วก็เอ๋มีตัวหนึ่งครับที่จะมากำจัดตัวปัญหาของเกษตรกรคือลิเกข้าวนกจะเป็นตัว นี่ครับไซฮาโลฟอกนะครับผมตัว วาย ซี แอล อันนี้ครับเป็นสินค้า เบอร์หนึ่งของบริษัทอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้อัตราการใช้ยังไงครับเดี๋ยวเอ๋จะแนะนำให้คือตัวนี้นะครับผม อ่าบิวโลคอร์โพวานิลหนึ่งขวดนะครับ กับตัวนี้นะครับตัวนี้เราใช้ได้สามถังนะครับผมถังประมาณสามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้ ประหยัดตังค์ไปเยอะครับหนึ่งขวดห้าร้อยบาทเราใช้ได้สามถังอันนี้สามขวดต่อนี้หนึ่งขวดนะครับเรื่องปัญหาของ ลิเก นะครับดอกขาว ข้าวนกจบปัญหาที่ชุดนี้ครับก็จะมีแนะนำเพิ่มเติมไปนะครับสำหรับคนที่ อาจจะฉีด เพลี้ยไฟหนอนม้วนใบชุดแรกเอแนะนำเป็นตัวเอโตเพิ่มเติมไปนะครับตัวนี้นะครับผมหนึ่งขวดนะครับทำสามถังเลยครับอันนี้สามขวด อันนี้หนึ่งขวดอันนี้หนึ่งขวดนะครับได้สามถังทำสามถังนะครับ ประหยัดตังค์ไปเยอะครับ ยังไงนะครับผมเอฝากตัว แบงโก้ วาย ซี แอล และเอโตนะครับผมฝากร้านค้านะครับที่ที่ร้านค้าท่านใดนะครับผมสนใจ นะครับที่จะเอาตัวไหนไปเพิ่มเติมหรือมีตัว แบงโก้อยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่เคยขาย วาย ซี แอล นะครับเดี๋ยวเอ หลังไมค์กันได้นะครับกับตัวเอโตนะครับร้านไหนยังไม่มีขายนะครับติดต่อหลังไมค์ และทักหากันนะครับช่วงนี้นะครับโควิดเนาะเราจะไม่ได้ยังไม่ค่อยได้เจอหน้ากันสักเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวโทรหากันเดี๋ยวไลน์หากันก่อนถ้าสถานการณ์ปกติ ยังไงเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ครับยังไงเอ๋ฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ